น้องเป็ดอินดี้ตอนเด็กไม่ยอมสวัสดี มีเด็กหญิงตัวน้อยชื่อน้องเป็ดอินดี้ เป็นเด็กน้อยหน้ากลม แก้มยุ้ย หน้าตาน่ารัก แต่น้องเป็ดอินดี้มีนิสัยที่ทำให้คุณแม่กลุ้มใจอย่างหนึ่ง นั่นก็คือน้องเป็ดอินดี้ไม่ชอบสวัสดีผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคุณป้าข้างบ้านที่มักจะนำขนมอร่อยๆมาฝาก คุณลุงหน้าปากซอยที่ชอบชวนน้องเป็ดอินดี้คุยเล่น หรือแม้แต่คุณครูใจดีที่โรงเรียน ทุกครั้งที่เจอผู้ใหญ่ น้องเป็ดอินดี้มักจะหลบสายตา ก้มหน้า หรือไม่ก็มาหลบหลังคุณแม่ ทำให้คุณแม่ต้องคอยขอโทษแทนอยู่เสมอ
น้องเป็ดจ๊ะ ทำไมหนูไม่สวัสดีคุณป้าหน่อยล่ะจ๊ะ การสวัสดีเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ เป็นวัฒนธรรมดีๆที่คนไทยเราทำกันมาตั้งแต่โบราณ
ครั้งหนึ่ง คุณแม่ถามหาเหตุผลกับน้องเป็ดอินดี้ และได้คำตอบว่า
น้องเป็ดอายค่ะคุณแม่ น้องเป็ดไม่กล้าหรอก ไม่ต้องอายหรอกจ้าน้องเป็ด การสวัสดีผู้ใหญ่เป็นเรื่องที่ดี เป็นนิสัยที่น่ารัก ไม่จำเป็นต้องอายเลยจ้า
เมื่อรู้สาเหตุแล้ว คุณแม่ก็พยายามหาวิธีต่างๆมาฝึกความกล้าให้น้องเป็ดอินดี้ ไม่ว่าจะสอนด้วยคำพูด ชวนน้องเป็ดอินดี้ฝึกสวัสดีกับตุ๊กตา และบอกว่าเด็กที่สวัสดีเก่งๆจะเป็นที่รักและเอ็นดูของผู้ใหญ่ แต่น้องเป็ดอินดี้ก็ยังคงไม่กล้าสวัสดีผู้ใหญ่อยู่เหมือนเดิม วันหนึ่งขณะที่คุณแม่กับน้องเป็ดอินดี้กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะ ก็ได้เจอกับคุณยายใจดีคนหนึ่ง
สวัสดีจ้าหนูน้อย
น้องเป็ดอินดี้รีบหลบไปด้านหลังคุณแม่ทันที คุณแม่จึงยิ้มและทักทายคุณยายแทน
สวัสดีค่ะคุณยาย เอ่อ พอดีว่าน้องเป็ดอินดี้เขาขี้อายนะคะ อย่าใส่ใจเลยนะคะ
คุณยายมองน้องเป็ดอินดี้อย่างเข้าใจแล้วยิ้มให้
ไม่เป็นไรจ้ะหนู แล้ววันหลังเราค่อยมาทักทายกันใหม่นะ
เมื่อคุณยายเดินไปแล้ว คุณแม่ก็หันมาพูดกับน้องเป็ดอินดี้ด้วยน้ำเสียงจริงจัง
น้องเป็ดจ๊ะ ลูกอาจจะคิดว่าการไม่สวัสดีผู้ใหญ่เป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญนะลูก มันแสดงถึงความมีสัมมาคารวะและความน่ารักของเรา หนูอยากให้ใครๆรักและเอ็นดูหนูใช่ไหมจ๊ะ
น้องเป็ดอินดี้เงยหน้าขึ้นมา แววตาฉงนเล็กน้อย เหมือนกำลังคิดตามคำพูดของคุณแม่ หลังจากที่คุณแม่พูดคุยเรื่องการสวัสดีกับน้องเป็ดอินดี้ในสวนสาธารณะ น้องเป็ดอินดี้ก็ดูเหมือนจะคิดตามมากขึ้น แม้จะยังไม่ยอมสวัสดีใครในทันที เย็นวันนั้นคุณแม่เดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น พร้อมกับสมุดภาพเล่มใหญ่
น้องเป็ดมานี่สิลูก แม่มีเรื่องสนุกสนุกจะเล่าให้ฟัง
น้องเป็ดอินดี้วางของเล่นลง แล้วเดินไปนั่งข้างๆคุณแม่ ในสมุดภาพนั้นมีรูปวาดน่ารักน่ารักของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังสวัสดีผู้คนด้วยรอยยิ้มสดใส
นี่คือน้องแก้มใสจ้ะลูก น้องแก้มใสเป็นเด็กที่น่ารักมาก ใครๆก็รักน้องแก้มใส เพราะน้องแก้มใสเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะ ทุกครั้งที่เจอผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าหรือว่าคุณครู น้องแก้มใสจะยกมือไหว้ พร้อมกับกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะอย่างไพเราะเสมอ
เมื่อเห็นว่าน้องเป็ดอินดี้มองรูปภาพอย่างสนใจ คุณแม่ก็เล่าต่อ
เวลาที่น้องแก้มใสสวัสดี ผู้ใหญ่บางคนก็จะยิ้มตอบกลับมา บางคนก็ชมว่าน้องแก้มใสน่ารักจังเลย บางคนก็ให้ขนม ทุกๆคนต่างก็เอ็นดูน้องแก้มใส เพราะการสวัสดีเป็นการเปิดประตูสู่มิตรภาพที่ดี
น้องเป็ดอินดี้ฟังอย่างตั้งใจ ใบหน้าเล็กๆฉายแววครุ่นคิด
การสวัสดีไม่ได้ยากเลยนะลูก แค่ยกมือขึ้นมาพนมไว้ที่หน้าอก แล้วก้มหัวลงเล็กน้อย พร้อมกับพูดว่า สวัสดีค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองจ้า
คุณแม่พูดพร้อมกับสาธิตให้น้องเป็ดอินดี้ดูช้าๆ น้องเป็ดอินดี้พยักหน้าหงึกๆ แล้วลองทำตามบ้าง มือเล็กๆยกขึ้นมาพนมกันอย่างเก้ๆกังๆด้วยความตั้งใจ
น้องเป็ดทำถูกไหมคะคุณแม่ น้องเป็ดทำท่าได้ถูกต้องแล้วจ้า และถ้าฝึกบ่อยๆ น้องเป็ดก็จะว่ายสวยขึ้นเรื่อยๆ ใครเห็นก็จะต้องประทับใจแน่นอน
คุณแม่ให้กำลังใจน้องเป็ดอินดี้ วันรุ่งขึ้น ขณะที่คุณแม่กำลังพาน้องเป็ดอินดี้ไปตลาด ระหว่างทางก็ได้เจอคุณป้าแม่ค้าผักที่รู้จักกัน
สวัสดีจ้าน้องเป็ดอินดี้ ไม่เจอกันนานเลยนะจ๊ะ โตขึ้นเยอะเลย
น้องเป็ดยืนนิ่ง แต่ไม่ได้หลบสายตาหรือเดินหนีเหมือนเมื่อก่อน เพียงแค่ยืนนิ่งๆมองคุณป้าแล้วยกมือขึ้นพนมอย่างที่ฝึกมาเมื่อคืน แล้วกล่าวเสียงเบาๆว่า
สวสวัสดีค่ะ หนูน้อยนี่น่าเอ็นดูซะจริง มือไม้อ่อนแบบนี้ดีแล้วจ้า สวัสดีบ่อยๆเข้าจะได้ติดเป็นนิสัยที่ดี
คุณป้าเอ่ยชมด้วยความเอ็นดู พร้อมกับยื่นมะเขือเทศลูกแดงๆสองสามลูกให้น้องเป็ดอินดี้
เอานี่ไปกินนะจ๊ะ หนูเก่งมากเลยลูก
คุณแม่ลูบหัวน้องเป็ดอินดี้ด้วยความภาคภูมิใจ
เห็นไหมจ๊ะน้องเป็ด การสวัสดีไม่ได้ยากเลย แถมยังทำให้เรามีความสุขด้วยนะ
น้องเป็ดอินดี้รับมะเขือเทศมาด้วยความเขินอาย แต่ในใจรู้สึกอิ่มเอมอย่างประหลาด หลังจากไหว้คุณป้าแม่ค้าผักแล้ว น้องเป็ดอินดี้ก็เริ่มมีความมั่นใจขึ้นมา แม้จะยังไม่กล้าสวัสดีทุกคนในทันที แต่ทุกครั้งที่คุณแม่ชวนให้ทักทายผู้ใหญ่ น้องเป็ดอินดี้จะพยายามมากกว่าเดิม บางครั้งก็แค่ยิ้มให้ บางครั้งก็พยักหน้าเล็กน้อย แต่ทุกครั้งที่น้องเป็ดอินดี้ยกมือไหว้และพูดคำว่าสวัสดีค่ะได้สำเร็จ คุณแม่จะกอดและชมเชยน้องเป็ดอินดี้ด้วยความภาคภูมิใจเสมอ วันหนึ่งที่โรงเรียน คุณครูประกาศว่าจะมีงานวันเด็ก ขอผู้อาสาออกมาแสดงความสามารถเพื่อต้อนรับแขกผู้ใหญ่ น้องเป็ดอินดี้นั่งคิดอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะยกมือขึ้นอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว
หนู หนู หนูค่ะคุณครู
คุณครูยิ้มกว้างด้วยความดีใจ
ดีมากเลยจ้าน้องเป็ดอินดี้ หนูอยากแสดงอะไรจ๊ะ หนู หนูไม่ได้อยากจะแสดงค่ะ แต่หนูอยากจะ อยากจะไปยืนต้อนรับและก็สวัสดีแขกผู้ใหญ่ที่มางานค่ะ
น้องเป็ดอินดี้พูดด้วยเสียงที่ยังไม่ค่อยมั่นใจนัก แต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น คุณครูและเพื่อนๆต่างพากันปรบมือให้กำลังใจ ทำให้น้องเป็ดอินดี้หัวใจพองโตด้วยความตื่นเต้น นี่เป็นครั้งแรกที่น้องเป็ดอินดี้อาสาทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ถึงวันงานวันเด็ก น้องเป็ดอินดี้สวมชุดไทยน่ารัก ถักผมเปียเรียบร้อยยืนอยู่หน้าประตูทางเข้างานพร้อมกับเพื่อนๆอีกสองสามคน เมื่อแขกผู้ใหญ่เดินเข้ามา น้องเป็ดอินดี้จะส่งยิ้มกว้าง และยกมือขึ้นพนมอย่างสวยงาม พร้อมกับกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่างชัดถ้อยชัดคำและจริงใจ แขกผู้ใหญ่หลายคนชื่นชมที่เด็กๆมีสัมมาคารวะ และไหว้ผู้ใหญ่อย่างอ่อนน้อมบางคนก็หยุดทักทายและพูดคุยกับน้องเป็ดอินดี้ด้วยความเอ็นดู ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา น้องเป็ดอินดี้ก็กลายเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะ ใครๆก็รักและเอ็นดู น้องเป็ดอินดี้มีความสุขกับการได้สวัสดีผู้ใหญ่ และไม่รู้สึกเขินอายอีกต่อไป เพราะรู้แล้วว่าการสวัสดีคือหัวใจสำคัญของการสร้างมิตรภาพและความน่ารักในตัวเอง
กดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามช่องให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของน้องเป็ดอินดี้ผลิตผลงานใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ